ไปดูข่าวในวงการทหารนะคะ ทางกองพลทหารราบที่ 9 ได้จัดพิธีสวนสนามอำลาชีวิตราชการทหารให้แก่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดอย่างสมเกียรติค่ะ วันนี้พลเอกมงคลอัมพรพิสิทธิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้เดินทางไปอำลาชีวิตทหารต่อกำลังพลของกองพลทหารราบที่ 9 ค่ายสุรศรีจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีกำลังพลกว่า 3,000 นายเข้าร่วมพิธีสวนสนามพร้อมด้วยขบวนยานยนต์อย่างพร้อมเพรียงทั้งนี้เพื่อเป็นการเทิดเกียรติแก่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดณสนามบินกองร้อยบินกองพลทหารราบที่ 9 โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กล่าวถึงปัญหาความมั่นคงตามแนวชายแดนทางด้านตะวันตกว่าทางกองทัพได้ให้ความสำคัญมาโดยตลอดเพราะมีทั้งชนกลุ่มน้อยยาเสพติดและผู้หนีภัยจากการสู้รบซึ่งมีนโยบายที่ชัดเจนในทุกระดับคือจะต้องปราบปรามอย่างเด็ดขาด ไปกันที่เรื่องของตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะดัชนีหุ้นไทยก็ปรับตัวขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นตามแรงซื้อในหุ้นกลุ่มสถาบันการเงินค่ะขณะเดียวกันการเปิดเสรีค่าคอมมิชชั่นใหม่ก็ไม่ได้ช่วยกระตุ้นตลาดเท่าไหร่นักค่ะ ในวันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มมีการใช้ระบบค่าคอมมิชชั่นเสรีแบบมีขั้นต่ำโดยผู้ลงทุนจะเสียค่าธรรมเนียมในการซื้อขายหุ้นในอัตราที่ต่อรองกันได้แต่ไม่ต่ำกว่า 0.25% ก่อนที่จะมีการเปิดเสรีค่าคอมมิชชั่นอย่างเต็มรูปแบบในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ซึ่งจะต้องรอคณะกรรมการกลต.อนุมัติอีกครั้งทั้งนี้ดัชนีหุ้นได้ปรับตัวขึ้นตามการคาดหมายและได้รับแรงหนุนจากการปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้นต่างประเทศรวมทั้งการปรับเพิ่มอันดับความน่าเชื่อถือให้กับธนาคารพาณิชย์ไทย 3 แห่งของฟิตอิบคาส่งผลให้มีแรงซื้อในหุ้นกลุ่มไฟแนนซ์ธนาคารพาณิชย์และการสื่อสาร เมื่อปิดตลาดวันนี้ดัชนีมาอยู่ที่ระดับ 310.73 จุด ปรับตัวเพิ่มขึ้น 2.90 จุด โดยมีมูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 2,423 ล้านบาทค่ะ ไปดูเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะวันนี้จะไปกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะซึ่งที่นั่นก็มีการคิดค้นผลิตภัณฑ์ไส้กรอกปลารมควันรายแรกของประเทศมีวิธีการทำอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
เป็นข่าวดังไปทั่วโลกที่ขณะนี้ได้มีผู้คิดค้นสูตรการผลิตไส้กรอกปลารมควันในสไตล์เยอรมัน ที่มีความอร่อยไม่แพ้ใคร จากขั้นตอนการผลิตที่พิถีพิถันกับความสะอาดและรสชาติดีที่กาฬสินธุ์อาจารย์จิรพันธ์ห้วยแสนอาจารย์ประจำคณะวิชาเทคโนโลยีการอาหาร
และก็ราคาไม่ตกนะครับ นั้นถ้าเกษตรกรท่านใดมีความสนใจที่จะ
สถาบันเทคโนโลยีวิทยาเขตกาฬสินธุ์เจ้าของสูตรบอกว่า
ทำการเลี้ยง
เริ่มจากแนวคิดที่คำนึงถึงสุขภาพของผู้บริโภค ประกอบกับตนเองนั้นชอบที่จะชิม ชอบทำและรับประทานอาหารทุกชนิด จึงได้คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมา ขั้นตอนการผลิตเริ่มตั้งแต่การคัดปลา โดยปลาที่จะใช้จะต้องเป็นปลาดุกรัสเซียหรือปลาดุกบิ๊กอุย ซึ่งเป็นปลาในตระกูลแคทฟิช โดยจะต้องเป็นปลาที่มีน้ำหนัก 1 กิโลกรัมขึ้นไป เลาะเนื้อออก บดด้วยเครื่องจักรพร้อมกับคลุกเคล้าเครื่องเทศเกรด A แบบไทยๆ จากนั้นก็นำมาอัดเป็นท่อนๆ แล้วจึงนำไปเข้าตู้อบ ซึ่งใช้ชานอ้อยรมควันประมาณ 30 นาที แล้วต้มด้วยอุณหภูมิประมาณ 80 องศาเซลเซียส ก่อนที่จะนำมาแช่เย็นและบรรจุเข้าถุง หลังจากที่เหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์ได้นำไปแสดงในงานสินค้าพื้นเมืองที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ปรากฏว่าไส้กรอกปลารมควันกาฬสินธุ์ได้รับความสนใจจากชาวต่างประเทศจนมีออเดอร์สั่งซื้อทำแทบไม่ทันทีเดียว
ดูแล้วคุณภาพชั้นดีแล้วก็อร่อยมากรส เรียกว่า แปลกใหม่ด้วยเป็นไส้กรอกลมควันนะคะและยังเป็นปลาและยังไม่พอเป็นเนื้อปลาล้วนๆและยังไม่พอทำจากเครื่องเทศไทยๆอะค่ะก็เลยเป็นที่สนใจของชาวต่างประเทศทุกคนที่ได้ชิมบอกว่ารสดีมากแปลกใหม่แล้วก็ไม่เหม็นคาวค่ะ
เสียดายที่โทรทัศน์ของเราไม่มีกลิ่นและให้ท่านชิมเดี๋ยวนี้ไม่ได้ท่านคงต้องไปชิมเองที่กาฬสินธุ์ทีมข่าวททบ 5 รายงาน
แค่นี้ก็อยากทานแล้วนะคะมาติดตามข่าวต่างประเทศค่ะ
บ้านเราตอนนี้ฝนก็ยังตกหนักอยู่นะคะอย่างวันนี้ที่กรุงเทพก็ตกพอสมควรทีเดียวค่ะช่วงหน้าไปตามข่าวกีฬานะคะทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยหรือทรท.มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับกีฬาโอลิมปิก 2000 ว่าจะถ่ายทอดกันยังไงค่ะ
ค่ะสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดยยาสีฟันสมุนไพรไทยสะอาดของดีขอบอก
สวัสดีครับข่าวกีฬานะครับแทมรีธนสุการหรือว่าแทมมี่นักเทนนิสหญิงมือหนึ่งของไทยผ่านเข้าสู่รอบที่ 3 แล้วนะครับในการแข่งขันเทนนิส US Open ส่วนอังเดรกาซี่แชมป์เก่าถูกเขี่ยตกรอบเหมือนกันนะครับพร้อมกับคนที่แพ้แทมรีนครับ ไปกันที่สหรัฐนะครับเทนนิสแกรนด์สแลมรายการสุดท้ายของปีนี้ US Open หญิงเดี่ยวรอบที่ 2 แทมรินธนสุการมือหนึ่งของไทยชนะเวอร์จิเนียโรโนพาสโคจากสเปนไปได้ 2-1 เซต 3-6 6-3 และ 6-1 เข้ารอบที่ 3 ต้องไปพบกับศึกหนักครับลินซี่ดาเวนพอร์ตสาวอเมริกันเจ้าถิ่น และเป็นมือ 2 ของโลกคนปัจจุบันด้วยนะครับ ฟุตบอลเมอร์คูซัวครับของอเมริกาใต้พาเมรัสบุกไปเฉือนเอาชนะอินดิเพนเดนเต้2-1นะครับส่วนบาติโกกาเบลบาติสตูต้านั้นถอนตัวไม่ร่วมทีมชาติอาร์เจนตินาในนัดที่จะไปเยือนเปรูครับ ส่วนนัดล่าสุดนะครับของอาร์เจนตินาที่จะลงเตะกับเปรูนี่ปรากฏว่าบาติโกกาเบลบาติสตูต้าเจ็บอีกแล้วนะครับยังลงเตะไม่ได้ครับนัดที่ 4 ติดแล้วโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะครับเตรียมถ่ายทอดสดมหกรรมกีฬาโอลิมปิกซิดนีย์ให้ชมกันถึงบ้านทุกวันเลยครับ ที่ห้องประชุมชั้น 10 สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 มีการแถลงข่าวโดยมีพลตรีสุนทรโสพลสิริผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกในฐานะประธานโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยหรือทรท.เป็นประธานแถลงข่าวร่วมกับผู้แทนจากสถานีโทรทัศน์ทุกช่องและผู้บรรยายกีฬาโอลิมปิกซิดนีย์ของไทยเกี่ยวกับการถ่ายทอดกีฬาโอลิมปิกปี 2000 ในช่วงวันที่ 15 กันยายนถึง 1 ตุลาคมนี้ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกของโอลิมปิกที่ทรท.ไปตั้งศูนย์ปฏิบัติการอยู่ใน IBC ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ซิดนีย์โดยจะมีการ ส่งสัญญาณการถ่ายทอดเกือบทุกสนามเลยนะครับเพื่อให้แฟนกีฬาชาวไทยได้ชมการชิงชัยนักกีฬาไทยครบทุกประเภทที่ลงชิงชัยและหากกีฬาใดเกินเวลาที่กำหนดก็จะต่อเวลาถ่ายทอดจนจบด้วยครับโดยจะเริ่มการถ่ายทอดกันตั้งแต่วันที่ 13 กันยายนนี้ฟุตบอลคู่แรกนะครับเป็นฟุตบอลหญิงครับออสเตรเลียเจ้าภาพพบกับอิตาลี เวลา 15:45 น.พิธีเปิดนั้น 15 กันยายนนะครับแต่ว่าเริ่มถ่ายทอดจริงๆฟุตบอลรอบแรก 13 กันยายนครับติดตามชมกันนะครับ
นั่นก็คือข่าวประจำวันในช่วงแรกจากททบ 5 นะคะ ติดตามช่วงต่อไปค่ะ 19:25 น.ค่ะ
ครับแฟนมวยก็ ค่อนข้างเสียดายครับสำหรับคู่ของเสาหินกับลานิต้าชมภาพช้าครับเปรี้ยงนี่นะครับ
สร้อยคอทองคำนะครับ2 เส้น
ขวาเต็มหมัดนะครับ กระเด็นเลยครับลานิต้า ก็สมควรครับเพราะว่าหมัดนี้โดนจริงหนักจริงครับ ยังมีให้ชมอีกครับภาพช้า ใช้เวลาน้อยมากครับ ปั้งเนี่ยครับ ถึงพื้นแล้วยังกระเด้งกระดอนนะครับ เต็มคางครับหมัดนี้ ขวาตรง เรียกว่าโดนกันแบบเนื้อๆเลยครับ ก็จบเร็วครับคู่หนึ่งกับคู่สามนั้นจบลงที่ ยกที่หนึ่ง ทั้งสองคู่ครับ
โยโกะแป้งเย็นโยโกะ
คุณ
นี่ท่านนี่คุณไพศาลฉัตรเลขาวนิชครับ
ไพศาลฉัตรเลขาวณิชครับประธานกรรมการบริษัทเล็กเซียงเทรดดิ้งจำกัดผู้ผลิต
ประธานกรรมการบริษัท เอ็กเซนเทรดดิ้งจำกัดผู้จำหน่ายเม็ดพลาสติกที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยแล้วก็
ผู้จำหน่ายเม็ดพลาสติกกับคุณอนันต์เดชอนันตชาตินะครับ
คุณอนันต์เดชอนันตชาติครับ มอบสร้อยคอทองคำอีกหนึ่งเส้นนะครับ
ก็มีโบนัสพิเศษให้เสาหินแบงเย็นโยโกะด้วย
ในนามของแป้งเย็นโยโกะผู้สนับสนุนเสาหิน
สร้อยคอทองคำครับ
และก็ยังมีครับ
สร้อยคอทองคำ2เส้นครับ
สร้อยคอทองคำครับ2 เส้นนะครับรวมแล้ว2 เส้น คุณมานพสุวรรณีครับ มอบผลิตภัณฑ์สกินเดียวแก้โรคผิวหนังผื่นคันและน้ำกัดเท้าปอกุ้งเผาครับ
ได้รับ ผลิตภัณฑ์สกินเดียวแล้วก็จากปอกุ้งเผาครับ
มอบบัตรรับประทานอาหาร ให้มูลค่า 3,000 บาท
ซีฟู้ด ดังแถว
และสุดท้ายครับไส้กรอก BKP ครับมอบผลิตภัณฑ์ไส้กรอกให้เพื่อ
ย่านรัชดา ยังมีไส้กรอกมอบให้อีกด้วยครับ
ไปบำรุงกำลังระหว่างซ้อมครับคำว่าโดนจริงๆครับ
ผู้สนับสนุนคนซ้ายมือนะครับคุณอนันต์นั้นยังงงอยู่นะครับว่าแหมเร็วเหลือเกิน
ตัวเสาหินก็งงอยู่เหมือนกันว่าลงได้ยังไงครับแต่ว่ามันโดนเต็มๆนะครับ
เร็วเกินไปครับยังไม่ทันได้ดูดำดูดีครับ นี่แหละครับเปรี้ยงเต็มๆเลยครับ
ครับเราคงต้องพักที่
ต่อยด้วยสันหมัดแล้วก็โดนคางครับ ท่านผู้ชมครับเวลา ใกล้จะหมดแล้วนะครับก็คงต้องขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เปิดช่อง7สีรับชมการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยชั่วคราวดอนเมืองพลาซ่าขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนในการถ่ายทอดสดนะครับขอบคุณท่านพันเอกวินัยสมพงษ์ ท่านอดีต อธิบดี กรมสามัญศึกษาครับคุณกว้างรอบคอบ และก็ทุกท่านครับที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ช่อง7สีจะนำท่านผู้ชมกลับไปยังห้องส่งของสถานีนะครับเพื่อชมรายการปกติของสถานีต่อไปจะถ่ายทอดสดอีกครั้งนะครับในวันศุกร์ที่ 8 กันยายนที่จะถึงนี้ครับจากสุราษฎร์ธานีมวยป้องกันแชมป์นั่นก็คือเด่น9แสนนะครับติดตามชมครับขอบคุณครับพบกันใหม่ในวันศุกร์ที่ 8 กันยายนครับถ่ายทอดสดจากสุราษฎร์ธานีสวัสดีครับ